มิก มิก เข้าไปดูใน YouTube ดิมัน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 ไอ้นี่ป่ะพ่อ stream อยู่ดูดิ
อะไร
ใน YouTube พ่อ
ยูทูบใคร
YouTube พ่อเนี่ยเออ
อะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนมันขึ้นหน้าไงดูดิ ไหนดูดิ ครับผม นะครับ ก็เป็นการรวมตัวนะครับของ เพจผีต่างๆนะครับผม อันนี้นะครับ ไหนดูดิ เออ
อืม
เข้าไปดูไป มันอะไรมันให้หมดอุปกรณ์เนาะ
อืมตอนนั้นมันเป็นแนวนอน
ต้องเป็นแนวตั้งใช่ไหม
ใช่
มาลองดู ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการรวมตัวกันของเพจผีต่างๆเลยนะครับเพื่อแสดงความไว้อาลัยนะครับต่อการจากไปของน้องอาร์มนะครับ พีรพลนะครับผม มันอยู่ทางไหนเนี่ย ผม อันนี้ก็จะเป็นการรวมตัวนะครับผม วันนี้รู้สึกจะมาหลายเพจมากเลย
ใช่ค่ะ
อัน
โอ้ นึกว่าใคร
พี่ มามาจากไหนครับผม
คะ
เพจไหนครับพี่
อ๋อไฟเดย์ค่ะ
อะไรนะ
ไฟเดย์ค่ะ
ไฟเดย์ครับผม
โอเคค่ะเอ้ายังไลฟ์อยู่เหรอ
ครับ อ๋ออันนี้ผมไลฟ์ผม stream YouTube เฉย
อ๋อ
<laughs>
ไอ้เราก็นึกตกใจว่า
เปล่าอันนี้
ก็เดี๋ยว
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์จะไลฟ์เฉพาะเพจอันนี้ผม
เพจ
stream YouTube ไปครับผม
มา
อ๋อค่ะ
อันนี้ของพี่
ไฟเดย์
ผู้นำเผ่าลัทธิกะนุยครับ
ก็หนู
รักพี่กันเลย
ครับ
วันนี้มามาเพื่อเพื่อน้องอาร์ม
มันลากใช่ใช่
มาเพื่อน้องอาร์มกันนะครับผมสำหรับเพจต่างๆนะครับวันนี้
มันน้องอาร์ม ใช่ครับ
มีไม่ต่ำกว่าพันเพจนะครับวันนี้
โอ้เยอะเยอะ
ฟังเพจ
ถามว่าปัจจุบันนี้แม่ง
แล้วส่วนคนข้างๆนะคะตอนนี้เขาก็ยังเศร้าๆอยู่
กี่ร้อยเพจก็ไม่รู้
ใช่
ครับผม
ยังเศร้าๆอยู่แต่มาจากไหนคะมาจากเพจไหนคะ
ก็อันนี้
พระประแดง
พระประแดง
เพจเพจ
อ๋อไม่ใช่
พระประแดง
เราเห็นถามมาจากไหน
เพจเพจเพจ
เพจเพจไหนพี่
อ๋อนี่นี่นี่ทีม
เรา
อันนี้ผม stream YouTube
นี้ดีกว่า
นี่ค่ะ มีหัวขาดค่ะ
อะไรนะ
ทีมงานเดียวกันนะมี
ไปแบบ
อ๋อ
หัวค่าย
อะไรนะมีหัวขาด
อ่านดีๆนะครับมีหัวขาด
หมี หมีหัวขาดนะครับพี่
อย่าอ่านคอมเลยครับ
กำลังโศกเศร้าอยู่
ไม่มีมอม้าพี่
อันนี้บรรลัยนะครับ
<laughs> อันนี้ก็มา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 เพื่อนมาเพื่อนน้องอาร์มครับผม
กำลังแบบโศกเศร้าเสียใจกันอยู่
วันนี้
มาเพื่อน
อ๋อ
วันนี้เรามีรวมเพจรวมเพจไว้อะไรน้องน้องก่อน
ครับผม ครับ ก็ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มแล้วพี่
อืมไม่ใช่ค่ะตอนนี้
วันนาฬิกาผมไม่คนไม่มีเวลา
สี่ทุ่มจะครึ่งแล้ว
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักประมาณครึ่งชั่วโมงพ่อเอกก็จะมาครับผมเดี๋ยวพ่อเอกก็จะมาครับผม
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา ตอนนี้ฝนตก
ก็
วันนี้ฝนตกด้วย
ถามว่าวันนี้ถ้าคนพลาดคือพลาดเลยมันมันจะไม่มีโอกาสได้เห็น หลายๆเพจมารวมกัน
การรวมตัวของเพจ ผีต่างๆนะครับผมวันนี้มาเยอะมาก
ตั้งแต่เพจยุคแรกๆกับเพจยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะมารวมกันหมด
อืมครับผม
โอ้โห พี่เอ็มพี่เอ็มตอนนี้
อันนี้พี่เอ็มครับผม พี่เอ็มเพจไหนครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ คืนนี้นะหลอนแน่นอนนะ
เออพี่หนูมีอะไรจะ
ยาวด้วย
นะ
บอกค่ะแป๊บนึง
ว่า ว่า
พี่คะหนูโสดนะคะไม่มีแฟน
ไอ้สาระ
<laughs> อันนี้ของพี่เอ็มเพจไหนครับ
ฝาก อ่า Friday ศุกร์สิบสามครับผม
ไฟเดย์นะครับทุกสิบสาม
ครับผม มายกทีมฮะมายกทีม
ก็เข้าเข้าไปกด
ฝาก
ติดตามกันได้นะครับ
ฝากติดตามด้วยหลอนหลอนหลอน
ของพี่นี่ไลฟ์ทุกกี่วันครับ
ไลฟ์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับผม
ทุกวันเลยพี่
ทุกวันเลยฮะประมาณ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
หยุดวันที่วันเดียวพักผ่อนวันเดียวนะฮะ
อันนี้ระบบบริษัท
ใช่ระบบบริษัทครับผมขาดลามาสายไม่ได้ฮะหักตังค์กระจุยฮะ
แต่ของของพี่ระบบบริษัท
ใช่
แต่เพจเกียร์แปดโค้ดอะพี่
อะไรนะ
ระบบราชการพี่
ราชการเหรอหยุดตามราชการใช่ไหม
เปล่าไลฟ์วันเสาร์วันเดียวทำงานวันเดียวพี่
<laughs> โอเคครับผม
เดี๋ยวประมาณเมษาจะบวชลูกบวชที่ไหน
ครับผมก็อันนี้นะครับคร่าวๆนะครับสำหรับเพจนะครับอีกสักครู่นะครับ พ่อเอ๋ก็จะมานะครับผม พ่อเอ๋เชิญยิ้มนะครับครับเดี๋ยว ก็เข้ามานะครับ น่าจะยังอยู่ที่วัดอยู่นะครับผม
คนนี้ครับคนนี้ ไอดอลไอดอลเพจผีอยู่
อันนี้เพจไหนครับ
ไอดอลเหมือนกัน
ไอ้ดาว พี่สวัสดีครับอันนี้มาจากเพจไหนพี่
อ่ามาจากเพจเพจเราเพจอะไรวะเนี่ย
วันนี้เราเว้นวันนี้ไม่มีหัวขาดกับกับอะไร
อ๋อมีของผมมันมีอยู่ประมาณหกเจ็ดเพจพี่
กับเมตตาผี
หกเจ็ดเพจเลยพี่มี
ครับผมหลักๆเอาเพจหลักๆเป็นบ้านบ้านผีบอก
เพจหลัก บ้านผีบอก
ไปดูผีหลักๆเลยครับพี่
ไปดูผี ครับผมไลฟ์ไลฟ์วันไหนบ้างพี่
ทุกวัน
ทุกวันครับพี่ยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียว
ทุกวันทุกวันวันที่เหมือนเหมือนกันเลยกับไฟเดย์
ใช่ครับพี่
มีไอเกียร์แปดโก้อย่างเดียวที่ขี้เกียจ
อ๋อครับ
<laughs> ของของพี่ก็เหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับมันทีมเดียวกันครับ
อ๋อทีมเดียวกันครับผม
แต่อันนี้จะตายไวกว่าเพื่อนหนึ่งครับ ตายไว
<laughs>
ไปไปศึกษาโลกอนาคตให้ก่อนไง
เดี๋ยวน่าจะมาลืนนะน่าจะไปดูครับ
ก็ น่าจะ ครับผมก็วันนี้ เพจต่างๆก็มารวมตัวกันเพื่อ
ใช่เดี๋ยวประมาณห้าทุ่มกันจะรวมตัวอีกทีหนึ่งทุกเพจเลยเพื่อไว้อะไรให้กับอ่าอาร์มเรื่องของผีครับ
ทุกเพจเลยพ่อเอ ครับผมก็คือเดี๋ยวพ่อเอมาด้วย
ใช่เดี๋ยวพ่อเอกมาด้วย
ครับผมเดี๋ยวพ่อเอมาด้วยครับ
มาวันน่าจะใหญ่เลยวันนี้คนเยอะอยู่
ยาวๆเลยวันนี้ยาวๆครับผม
ใช่ใช่ยาวๆเลย
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอพ่อเอมา รอพ่อเอมาก่อนนะครับ รอพ่อเอมาก่อน
ไลค์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งครับรอพ่อเอมาก่อนนะครับผม ครับขอบคุณครับผม
อันนี้อันนี้จะเพจไหนเนี่ย สองคนนะครับ
เอเอดี้เขาถ่ายช่องยูทูบ
ฮะ
ถ่ายช่องยูทูบ
ไม่ไม่ของของเราจะเพจไหนเนี่ยไม่แนะนำตัวเลย
มาจากเกียร์แปดโตหนึ่ง
เกียร์แปดอา
เกียร์แปดโต
เดินไหนกล้องครับ
ใช่
เดินไหนกล้องครับ
เกียร์ เรียนเป็นบางครั้งผมยังพูดไม่ค่อยเก่งพูดกับกล้อง